أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัลเกาะมัร บทอัลเกาะมัรเป็นบทมักกิยะห์มี55องค์การ บทนี้เริ่มด้วยการกล่าวถึงปาฏิหาริย์แห่งจักรวาล นั่นคือปาฏิหาริย์การแยกดวงจันทร์ออกเป็นสองซีกซึ่งเป็นหนึ่งในหลายปาฏิหาริย์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งนี้เนื่องจากว่าพวกมุชริกีนได้ขอให้ท่านนำปาฏิหาริย์อันชัดแจ้งมาแสดงเพื่อเป็นการบ่งบอกชี้ถึงความจริงของท่าน และพวกเขาได้เจาะจงกล่าวถึง คือการให้ดวงจันทร์แยกออกให้พวกเขาได้เห็นกับตา ทั้งนี้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันถึงการเป็นรอซูลของท่าน หลังจากนั้นบทนี้ได้เปลี่ยนมากล่าวถึงเรื่องความน่ากลัว และความรุนแรงของวันสิ้นโลกด้วยสำนวนที่น่าเกรงขาม และกระตุ้นจิตใจให้เกิดความกลัวและตกใจในวันนั้น หลังจากที่ได้กล่าวถึงผู้ศรัทธาชาวมักกะฮ์ ก็ได้กล่าวถึงชะตากรรมของบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้น และสิ่งที่พวกเขาได้รับในโลกนี้เช่นการลงโทษและความพินาศในรูปแบบต่างๆกัน ต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงบรรดาผู้ละเมิดหยิ่งยโสจองหองของประชาชาติต่างๆในอดีต ที่ปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดารอซูลของพวกเขา แล้วอัลเลาะห์ก็ได้ทำลายล้างพวกเขาอย่างน่าสยดสยองที่สุด พระองค์ทรงลงโทษพวกเขาทั้งหมดโดยปราศจากข้อยกเว้น โองการต่างๆได้กล่าวถึงหมู่ชนของอาร์ตสมุทและหมู่ชนของลูตและหมู่ชนของฟิรเอา และหมู่ชนอื่นๆซึ่งเป็นผู้ละเมิดยะโสโอหังอย่างละเอียดพร้อมกับวาดภาพไปเห็นถึงการลงโทษในรูปแบบต่างๆกัน หลังจากที่ได้เผยให้เห็นถึงภาพลักษณ์อันเจ็บปวดคือภาพลักษณ์แห่งการลงโทษซึ่งได้ประสบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดารอซูลของอัลลอฮ์ บทนี้ได้มุ่งสนทนากับพวกกุเรช และได้กล่าวเตือนพวกเขาให้ตระหนักถึงชะตากรรม ซึ่งจะมีสภาพเช่นเดียวกับชะตากรรมของกลุ่มชนในอดีตและอาจจะมีความรุนแรงยิ่งกว่าเสียด้วย บทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงบั้นปลายของบรรดาผู้ที่มีความสุข บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงหลังจากได้กล่าวถึงชะตากรรมของบรรดาผู้ที่มีความทุกข์บรรดาอาชญากรตามรูปแบบของอัลกุรอาน ในการรวมระหว่างการเรียกร้องเชิญชวนให้กระทำความดีและการขู่สำทับในการกระทำความชั่วด้วยสำนวนของอัลกุรอานที่น่าประทับใจยิ่ง
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
اقتربت الساعة وانشق القمر.
วันกิยามะห์ได้ใกล้เข้ามาแล้วและดวงจันทร์ได้แยกออกแล้ว
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
และหากพวกเขาเห็นสัญญาณปาฏิหาริย์พวกเขาก็ผินหลังให้และกล่าวว่านี่คือมายากลที่มีมาก่อนแล้ว
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
และพวกเขาได้ปฏิเสธและปฏิบัติตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของพวกเขาและกิจการทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกำหนด
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
และโดยแน่นอนได้มีข่าวคราวในอดีตมายังพวกเขาแล้วซึ่งในนั้นก็มีข้อตักเตือนแก่พวกเขา
حكمة بالغة فما تغني النذر.
อัลกุรอานนี้เป็นวิทยาปัญญาอันลึกซึ้งแต่การตักเตือนนั้นไม่บังเกิดผลแก่พวกเขา
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
ดังนั้นเจ้ามุฮัมมัดจงผินหลังให้พวกเขาในวันซึ่งผู้เรียกร้องอิสรอฟีลจะเรียกร้องไปสู่สิ่งที่น่าสยองขวัญ
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
สายตาของพวกเขาจะลดต่ำลงขณะที่พวกเขาออกจากสุสานเสมือนดังพวกเขาเป็นตั๊กแตนที่บินว่อน
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
รีบวิ่งไปยังผู้เรียกร้องพวกปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าวันนี้เป็นวันที่ลำบากยิ่ง
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
ก่อนหน้าพวกเขานั้นกลุ่มชนของนัวได้ปฏิเสธพวกเขาได้ปฏิเสธบ่าวของเราโดยกล่าวว่าเขานัวเป็นคนบ้าและถูกขู่บังคับ
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
เขาจึงวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของเขาว่าแท้จริงฉันถูกพิชิตเสียแล้วได้โปรดช่วยเหลือฉันด้วย
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
ดังนั้นเราจึงได้เปิดประตูแห่งชั้นฟ้าให้น้ำฝนเทลงมาอย่างหนัก
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
และเราได้ทำให้แผ่นดินแยกออกเป็นตาน้ำดังนั้นน้ำฝนและตาน้ำได้มาบรรจบกันตามคำสั่งที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้ว
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
และเราได้บรรทุกเขาไว้บนเรือที่ทำด้วยไม้แผ่นกระดาษและก็ตอกติดด้วยตะปู
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
มันเรือได้แล่นออกไปต่อหน้าเราภายใต้การคุ้มครองของเราเป็นการตอบแทนแก่ผู้ที่ถูกปฏิเสธ
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
และโดยแน่นอนเราได้ทิ้งมันไว้เป็นสัญญาณหนึ่งแต่มีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้น
فكيف كان عذابي ونذر.
ดังนั้นการลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นใดบ้าง
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
และโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานนั้นเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การรำลึกแล้วมีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้น
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
พวกอาดได้ปฏิเสธดังนั้นการลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นไรบ้าง
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
แท้จริงเราได้ส่งลมพายุที่หนาวเหน็บไปยังพวกเขาในวันแห่งความหายนะที่ต่อเนื่องกัน
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
ลมได้พัดกระหน่ำผู้คนคล้ายกับว่าพวกเขาเป็นต้นอินทผลัมที่ถูกถอนออกจากราก
فكيف كان عذابي ونذر.
ดังนั้นการลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นไรบ้าง
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
และโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การรำลึกแล้วมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้น
كذبت ثمود بالنذر.
พวกสมุดได้ปฏิเสธผู้ตักเตือน
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
พวกเขากล่าวว่าคนธรรมดาจากพวกเรานี้นะหรือที่จะให้เราปฏิบัติตามเขา ดังนั้นเราก็จะอยู่ในการหลงทางและเป็นบ้าอย่างแน่นอน
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
สารนั้นถูกส่งมาให้แก่เขาแต่เพียงผู้เดียวอื่นจากพวกเรากระนั้นหรือเปล่าเลยเขาเป็นคนพูดเท็จไร้มัญญาตต่างหาก
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
พรุ่งนี้พวกเขาก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนพูดเท็จไร้มัญญาตกันแน่
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
แท้จริง เราส่งอูฐตัวเมียตัวหนึ่งมาเพื่อเป็นการทดสอบแก่พวกเขา ดังนั้นเจ้าจงคอยดูพวกเขาและจงอดทนเถิด
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
และจงบอกพวกเขาเถิดว่าน้ำนั้นถูกแบ่งส่วนระหว่างพวกเขาทุกๆส่วนของน้ำดื่มถูกจัดไว้แล้ว
فنادوا صاحبهم تعاطى فعقر.
แต่พวกเขาได้ร้องเรียกเพื่อนของพวกเขา เขาได้จับมันฆ่าด้วยดาบอย่างทารุณ
فكيف كان عذابي ونذر؟
ดังนั้นการลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นใดบ้าง
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
แท้จริง เราได้ส่งเสียงกัมปนาทเพียงครั้งเดียวลงบนพวกเขาและพวกเขาก็กลายเป็นเช่นเศษไม้แห้งๆ
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
และโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การรำลึก แล้วมีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้น
كذبت قوم لوط بالنذر.
กลุ่มชนของลูตได้ปฏิเสธต่อการตักเตือน
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
แท้จริงเราได้ส่งพายุหินจากท้องฟ้าลงบนพวกเขานอกจากวงวานของลูตเราได้ช่วยพวกเขารอดพ้นในยามรุ่งสาง
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
เป็นความโปรดปรานจากเราเช่นนั้นแหละเราจะตอบแทนแก่ผู้กตัญญู
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
และโดยแน่นอนเขาลูตได้ตักเตือนพวกเขาถึงการลงโทษของเราแต่พวกเขาได้โต้แย้งข้อตักเตือนของเรา
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
และโดยแน่นอนพวกเขาได้ขอร้องแกมบังคับ เขาให้ส่งมอบแขกของเขาแก่พวกเขาดังนั้นเราจึงให้ในตาของพวกเขาบอดลง ฉะนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษของข้าและการตักเตือนเถิด
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
และโดยแน่นอนการลงโทษอันต่อเนื่องก็ได้เกิดขึ้นแก่พวกเขาในเวลาเช้า
فذوقوا عذابي ونذر.
ฉะนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษของข้าและการตักเตือนเถิด
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
และโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การรำลึก และมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้น
ولقد جاء آل فرعون النذر.
และโดยแน่นอนได้มีข้อตักเตือนมายังวงวานของฟิรเอาน์
كذبوا بآياتنا كلها أخذ عزيز مقتدر.
พวกเขาได้ปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราทั้งหมด ดังนั้นเราจึงได้ลงโทษพวกเขาซึ่งการลงโทษแห่งผู้ทรงอำนาจผู้ทรงอานุภาพ
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
พวกปฏิเสธศรัทธาในหมู่พวกเจ้าจะดียิ่งกว่าพวกเหล่านั้นกระนั้นหรือ หรือว่ามีการยกเว้นโทษสำหรับพวกเจ้าระบุไว้ในคัมภีร์
أم يقولون نحن جميع منتصر؟
หรือพวกเขากล่าวว่าพวกเราทั้งหมดนั้นเป็นผู้ชนะ
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
พลพรรคพวกนี้จะพ่ายแพ้และพวกเขาจะผินหลังวิ่งหนี
بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
แต่ว่าวันอวสานนั้นเป็นกำหนดเวลาการลงโทษของพวกเขา และวันอวสานนั้นทุกข์ทรมานยิ่งและขมขื่นยิ่งกว่า
إن المجرمين في ضلال وسعر.
แท้จริงบรรดาผู้มีความผิดนั้นจะอยู่ในการหลงทางและการเผาไหม้
يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر.
วันที่พวกเขาจะถูกลากคว่ำหน้าลงสู่ไฟนรก จะมีเสียงกล่าวขึ้นว่า พวกเจ้าจงลิ้มรสแห่งการเผาไหม้เถิด
إنا كل شيء خلقناه بقدر.
แท้จริงทุกๆสิ่งนั้นเราได้สร้างมันตามสัดส่วน
وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
และกิจการของเราในการสร้างนั้นเพียงบัญชาครั้งเดียวคล้ายกับชั่วพริบตาเดียว
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
และโดยแน่นอนเราได้ทำลายกลุ่มชนเช่นพวกเจ้าแล้วจะมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้น
وكل شيء فعلوه في الزبر.
และทุกๆสิ่งที่พวกเขากระทำมันนั้นมีอยู่ในบันทึกแล้ว
وكل صغير وكبير مستطر.
และทุกๆสิ่งทั้งเล็กและใหญ่ก็ได้ถูกบันทึกไว้แล้ว
إن المتقين في جنات ونهر.
แท้จริงผู้ยำเกรงนั้นอยู่ในสวนสวรรค์อันหลากหลายและมีแม่น้ำหลายสาย
في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
ในสถานที่อันทรงเกียรติณที่พระเจ้าผู้ทรงเดชานุภาพ